ก่อน ประพจน์ เราต้องมารู้จักก่อนครับว่าประพจน์คืออะไร นี่ครับ ประพจน์ ประพจน์ครับ ง่ายๆเลย ประพจน์คือประโยคที่เราฟังแล้วเนี่ย มันเป็นคำตอบได้แค่จริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นประโยคที่เราได้ยินปุ๊บแล้วเราตอบว่าอีมันจริง ประโยคนั้นคือประพจน์ ถ้าเราตอบแล้ว ถ้าเราได้ยินปุ๊บแล้วเราตอบว่ามันเป็นเท็จเนี่ย ประโยคนั้นก็เป็นประพจน์ ประพจน์คือประโยคที่มีคำตอบว่าจริง หรือเท็จ อย่างใดอย่างหนึ่ง จริงก็จริง เท็จก็เท็จ เช่นอะไรบ้างนะครับ เช่นอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอเขียนให้ดูนะ ข้อความนี้ครับ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ ทุกคนตอบในใจหรือตอบออกเสียงก็ได้นะ เป็นเท็จใช่ไหมครับ พระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นทางทิศตะวันตก พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ดังนั้นประโยคนี้ออกมาเป็นเท็จนะครับ ออกมาเป็นเท็จ ดังนั้นประโยคนี้เป็นประพจน์นะครับ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ ขอแค่คำตอบมันเป็นจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งอะครับ ประโยคนั้นคือประพจน์ อะไรอีก ฟังผมไม่ดีครับ ผมจะลบคำว่าขาออกยังไงอะโอเค ทุกคนไม่เห็นคำว่าขานะ หมามีสี่ขา หมามีสี่ขาจริงไหม หมาปกติทุกตัวนะครับ ปกตินะ มีสี่ขา แสดงว่าประโยคนี้เป็นจริง ใช่ไหมครับ ประโยคนี้เป็นจริง เป็นจริง แสดงว่าประโยคนี้ก็เป็นประพจน์ ประโยคไหนที่ไม่ได้ตอบว่าจริงหรือเท็จ ประโยคนั้นไม่ใช่ประพจน์ ง่ายๆ ตรงกันข้ามกัน ประโยคไหนที่เป็นประพจน์คือคำตอบคือจริงหรือเท็จคำตอบไหนที่ไม่ใช่จริงหรือเท็จ ประโยคนั้นไม่ใช่ประพจน์ เช่นอะไร เช่นประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งเช่นอะไรเอ่ยคำว่าลุกขึ้นคำว่าลุกขึ้นมันคือประโยคคำสั่งครับ ประโยคคำสั่งคำนี้เวลาเราได้ยินเนี่ย คนถามเขาต้องการตอบว่าจริง หรือคำตอบเป็นเท็จไหม เขาต้องการตอบคำว่าจริงหรือเท็จไหม ไม่นะครับ ดังนั้นคำตอบไม่ได้ต้องการจริงหรือเท็จ ดังนั้นประโยคนี้ไม่ใช่ประพจน์ ประโยคคำสั่งอะไรอีก เอามีอะไรอีก ประโยคอุทาน ประโยคอุทานเช่นอะไรบ้าง ครับ โอ๊ยเจ็บอ่ะเราลองฟังเลยโอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บต้องการคำว่าจริงหรือเท็จไหม ไม่ต้องการ โอ๊ยเจ็บก็คือโอ๊ยเจ็บอะครับ ไม่ต้องการให้ใครเพื่อนมาบอกว่าโอ๊ยจริง ไม่ต้องการให้เพื่อนมาบอกโอ๊ยเท็จ ดังนั้นนี้ประโยคไม่ใช่ประพจน์ ดังนั้นสรุปง่ายๆครับ ประพจน์คือประโยคที่เป็นจริง หรือคำตอบออกมาเป็นจริง หรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะคราวนี้ผมมีตัวอย่างที่ 1.1 นะครับ 1.1 ทั้งหมด 17 ข้อนะครับ ลองให้พวกเราลองทำดู ลองติ๊กถูกนะครับ ประโยคไหนเป็นประพจน์ ติ๊กผิดประโยคไหนไม่ใช่ประพจน์นะครับ ผมให้เวลาประมาณ 2 นาทีนะครับลองทำได้ครับเริ่ม 2 นาทีนะครับ ลองติ๊กถูกติ๊กผิดไปเลยนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ขอแค่ให้ลองทำ โอเคครับนักศึกษาครับ 2 นาทีละ เสร็จไม่เสร็จไม่เป็นไรเนาะมาเฉลยพร้อมกันเนาะข้อที่ 1 นะครับ เดือนกันยายนมี 31 วันคำตอบออกมาเป็นเท็จใช่ไหมครับ กันยายนนะครับลงท้ายด้วยยนมี 30 วัน ออกมาเป็นเท็จดังนั้นข้อนี้เป็นประพจน์นะครับคำตอบมาเป็นจริงหรือเท็จก็ได้เป็นประพจน์นะครับ ข้อที่ 2 ครับ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ เราอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ว่าดาวพุธเป็นดาวเคราะห์หรือไม่เป็นดาวเคราะห์ใช่ไหมครับแต่คำตอบมันต้องออกมาเป็นไม่จริงก็เท็จแน่ๆนะครับดังนั้นข้อนี้เป็นประพจน์ ข้อที่3อย่าเดินลัดสนาม ข้อนี้เป็นคำสั่งใช่ไหมครับไม่ต้องการคำว่าจริงหรือเท็จดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ประพจน์ นะครับข้อที่4จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ได้อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย อยู่ไม่อยู่เราไม่รู้ครับแต่คำตอบมันออกมาเป็นไม่จริงก็เท็จแน่ๆดังนั้นเป็นประพจน์ ข้อที่5ช่วยด้วย ช่วยด้วย เวลาเราได้ยินคนพูดช่วยด้วยเราคงไม่ต้องตอบว่าจริงหรือเท็จนะครับเราคงต้องไปช่วยเนาะดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ประพจน์ครับ ข้อที่6ออกไปให้พ้นนะครับไม่ใช่ประพจน์ครับข้อที่7พายมากกว่า3มากกว่าหรือไม่มากกว่าเราไม่รู้ครับแต่มันคำตอบออกมาไม่จริงก็เท็จแน่ๆดังนั้นเป็นประพจน์ ข้อที่8อยากไปเที่ยวเหลือเกิน มันไม่ใช่คำตอบที่จริงหรือเท็จแน่ๆครับดังนั้นไม่ใช่ประพจน์ข้อที่9ทำไมมาเรียนสาย ไม่ใช่ประพจน์ครับข้อที่10ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ไม่ใช่ประพจน์ครับข้อที่11ยินดีต้อนรับไม่ใช่ประพจน์ครับข้อที่12 2เป็นจำนวนคู่เป็นประพจน์ครับข้อที่13น้ำขึ้นให้รีบตัก ไม่ใช่ประพจน์ครับข้อที่14โอ้แม่เจ้าไม่ใช่ประพจน์ครับ ข้อที่15หนูมีปีก เป็นประพจน์นะครับ ข้อที่16 x บวก3เท่ากับ9ข้อนี้มีปัญหานิดหนึ่งนะ x กับ x บวก3เท่ากับ9มันอาจจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็ได้ใช่ไหมครับขึ้นอยู่กับ x ตัวเนี้ยว่า x เป็นอะไร ใช่ไหมครับถ้า x เป็น6 x บวก3เท่ากับ9จะคำตอบจะออกมาเป็นจริง ถ้า x ไม่ใช่6คำตอบจะไม่จริงก็คือเป็นเท็จดังนั้นข้อนี้มันปิ้นปล้อนนะครับมันเป็นทั้งจริงและเท็จได้ ดังนั้นคำว่าประพจน์ เป็นจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมครับต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งจริงก็จริงเท็จก็เท็จ ถ้ามันมีโอกาสเป็นจริงหรือเท็จก็ได้แบบนี้ ไม่ใช่ประพจน์นะครับ ข้อที่17 BNK48 มีสมาชิก48คน บางคนติดตามก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่มีสมาชิก48คนนะหรือคนไม่ติดตามอาจจะไม่รู้แต่คำตอบของมันออกมาไม่จริงก็เท็จแน่ๆจริงก็จริงเลยเท็จก็เท็จเลยดังนั้นเป็นประพจน์